คารวะท่านผู้เฒ่า
ดีมากจับเด็กมาฝึกให้เราหน่อยนะ
อ๋อได้เลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ในหมู่บ้านของเราคนเริ่มหมดแล้วเหมือนกัน
รับทราบค่ะ
พี่วินใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วนะ
งั้นเหรอ
รีบไปเร็ว มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ สายแล้วนะเนี่ย
ขอโทษนะคะ
โอเคไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาทบทวนวิชาที่เรียนกันเมื่อวานนี้
ครับ
โอเคไหม
ครับ
โอเคไปฝึกตรงโน้น
ครับ วิชาดำดินย่า คาถายังเงาพันล่าง วิชาชาชา ฝึกเสร็จแล้วครับอาจารย์
ใช่ครับ
ดีมาก
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา อมยิ้มหวานๆนะคะ มาเลยหนูมาซื้อแล้วลูก
มีตลาดน้องมิ้น
มาแล้วก็จะหมดแล้วนะอ่ะ
อุ๊ยแต่ว่าแม่ลืมกระเป๋าตังค์อะรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแม่ไปเอากระเป๋าตังค์ก่อนอย่าไปไหนนะคะอยู่ตรงนี้นะโอเครอแป๊บเดียว
ใครมาซื้อก่อนได้ก่อนนะคะมาแล้วค่ะ แล้วมาซื้อแล้วลูกมา โอ้อยากได้อันไหนคะ สีส้มนะคะ
นี่นี่เองที่หมู่บ้านที่มีเด็กเยอะที่สุด โอ้ เด็กคนนั้นกำลังน่ารักเลย ต้องไปเอาตัวเด็กคนนี้มา เพื่อที่ภารกิจของเราจะได้สำเร็จ <laughs> ไปกันดีกว่า <laughs> ฮัลโหลจ้าหนูน้อย ลูกอมอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยใช่ไหม พี่มีอีกเยอะเลยนะไปกับพี่ไหม โอเคปะเราไปกันเถอะทางนู้นมีขนมเยอะเลยหลงกันง่ายจริงๆไปกันไปกัน
เฮ้ย ลูกฉันหายไปไหนอะ เฮ้ยแม่ค้า แม่ค้าคะแม่ค้า
ค่ะ
เห็นลูกฉันไหมคะตัวเล็กๆค่ะตัวเท่านี้ค่ะใส่ชุดมะฮ่อมอะค่ะ
เห็นค่ะเห็น
ค่ะอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็เห็น มีคนนึงอุ้มไปแล้วเสื้อสีแดงอะไม่ใช่แม่เขาเหรอ
ฮะไม่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแม่เขา
ตายแล้วแสดงว่าเป็นพวกแก๊งลักเด็กแน่เลย
จริงเหรอ
ต้องไปแจ้งหมู่บ้านนินจานะให้หัวหน้าหมู่บ้านเขาช่วยตามหา
โอเคได้ค่ะไปทางไหนคะหมู่บ้านนินจา
ไปด่วนเลยค่ะไปด่วนเลย ไปทางนี้ค่ะเลี้ยวขวานะคะค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้ว
การฝึกขอพักไว้แค่นี้นะ
แค่นี้เหรอครับทำไมเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้มีคดีใหญ่ที่เพิ่งเข้ามา
โอ้
คดีเด็กถูกลักพาตัวที่หมู่บ้านนินจาข้างๆเรา
เหรอ
ใช่ เพราะนั้นเจ้าสองคนต้องไปดูแลคดีนี้ และสืบมาให้ได้ว่าทำไมเด็กถึงหายไป
ได้เลยครับ
ไปทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ครับครับ
ไปได้
ครับอาจารย์
ไปหาอะไรกินที่ตลาดดีกว่า
เลขเข้ามาค่ะอมยิ้มหวานหวานอร่อยอร่อยเลยค่ะมีทั้งรสสตรอเบอรี่รสส้มนะคะ
เมื่อกี้ได้มาคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องไปหาเด็กเพิ่มอุ๊ยตรงนั้นไงเหยื่อน่ารักน่ารักมาอีกแล้ว พี่เกดเหรอใช่พี่เกดเองอยากจะกินลูกอมอีกไหมล่ะ
เฮ้ย
ไปกันดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปนะจ๊ะ
เฮ้ยแก๊งลักเด็กนี่นะช่วยด้วยช่วยด้วย อะไรเหรอคะคุณหนุ่มช่วยด้วยนะคะพอดีมีแก๊งลักเด็กค่ะเสื้อแดงตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อนั่นเองเร็วไปเร็ว
รีบตามไปเลยค่ะ เร็วๆโอ้ยขอให้ช่วยได้เถอะ
ไปกันไปกันลูกอมเยอะ
ปล่อยตัวเด็กเดี๋ยวนี้เลยนะ
เด็กที่ไหนนี่มันน้องของฉันนะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะลักพาตัวมาชัดๆเลย
จะมาขัดขวางฉันเหรอ
ไม่ทำอย่างนั้นหรอก
ได้น้องนางนั่งรอพี่ก่อนนะจ๊ะตรงนี้นะ ตัวดีนะ ฮ่าวิชาวายุเพลิง
ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้มันต้องมีแผนหน่อยพี่วิน
งั้นให้เป็นตัวล่อนะ
อ๋อได้
ส่วนพี่วินจะดำดินไปข้างหลังเอง
โอเค
เอาล่ะวิชาดำดิน
จุ๊บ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 จ้า โอเคงั้นก็ย่างเงาพันล่างเลย วิชาย่างเงาพันล่าง ชึบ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 
เฮ้ยพลังพายุหมุนสลัด
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
โหเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งแค่นี้เองเหรอ เราไปกันเถอะจ้ะไป เฮ้ยจ้า
ไปแล้วอ่ะ
ริวเราตามมาไม่ทันเลยอ่ะเราคงต้องไปวางแผนก่อนแล้วล่ะ นะคะพี่วิน
<laughs> มาเรียอีกคนนึงเป็นเพื่อนกันจะได้กินลูกอมหวานๆด้วยกันโอเคไหมคะ อยู่ตรงนี้กันนะ <laughs>
อร่อยจังเลย ลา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 จะมีใครมาจับไปไหมนะอยากกินขนมอีกเยอะๆเลย
<laughs> นั่นไงมาอีกคนหนึ่งละ <laughs> เจ้าหนูน้อย <laughs>
ฮะ
ฮัลโหลเจ้าหนูน้อยมานี่มานี่ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ฮะ ไหนอะไรอ่ะ
อยากกินลูกอมเยอะๆไหม
อืม
<laughs> พี่นะมีลูกอมแบบนี้นะเยอะมากเลยสนใจไปกับพี่ไหมจ๊ะ
อืมไปไป
โอเคงั้นเราไปกันเถอะ <laughs> ทางนี้รับรองมีเยอะมากๆเลยนะจ๊ะ
อืมเหรอครับ
ใช่
หลงกลแล้ว ฝากด้วยนะริว
ทางนี้เลยจ้ะหนู
อืม
นี่มานั่งรอตรงนี้ นั่งรอเลยนะเดี๋ยวพี่ไปเอาลูกอมหวานๆมาให้โอเคไหมจ๊ะ
อ๋อ โอเคครับ
รอก่อนนะ
อ๋อ ฮะ โหที่นี่นี่เอง โหมันอยู่ใกล้ๆน้ำตกนี่เองก็เลยหาไม่เจอย่า ฮะ มันไปเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ไปช่วยเด็กก่อนดีกว่า
อยู่ตรงนี้เองเหรอ
ฮะ
วารีโลกะ
ฮะยายนี่นะ
อะไรเนี่ย
อ่า
ทำอะไรอ่ะ
ขอช่วยเด็กก่อน
ฮะ
เจ้าสุนัขนินจาเฝ้าไว้นะโอเค
เอาพวกมาด้วยเหรอนี่ก็มาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่เจ้าหมา นี่น้อยนะใช้พลังไม่ได้เลย
ริวส่งสัญญาณไปแถวนี้ ไปถึงแล้ว
เฮ้ยปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่วินช่วยเด็กได้แล้ว
อ๋อ
อย่าให้เขาไปได้ละกัน จะต้องไปหาท่านผู้เฒ่าก่อน ท่านผู้เฒ่า
เฮ้ย
ไม่ได้ค่ะ
แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ ไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
ก็เจ้าเด็กสองคนนั้นมันเก่งมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ไม่ได้การละเดี๋ยวข้าจะไปจัดการเอง
ค่ะ เจ้าสองคนนี้นะคะท่านผู้เฒ่า
จะไปไหน เจ้าต้องโดน
โอ้น้อยแน่นี่นะ นี่นะ
ปานวารี
นี่นะ
ใจแมงมุมนี่มันเหนียวจริงเลย
โอเค
เอาเด็กขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปก่อนนะ
น้อยแน่
มาเลยนะโอเค ทางนี้เลย อ๋อนี่ไงแม่แล้ว
เจอแล้วเหรอ
นี่ไง
โอ้ยลุงแม่ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ขอบคุณพี่ก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ช่วยลูกของฉัน
ครับแต่คราวหลังก็ระวังให้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะต่อไปฉันจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะเด็กๆ
อ๋อ
เราต้องไปต่อแล้วเร็ว
โอเค